สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาที ขณะนั่งรอชม เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ แอดมินก็มาขอสรุปฟุตบอล AFC Champions League ทู สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกก่อนนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมไล่เรียงมาตั้งแต่ คู่เมื่อคืนนี้ก็แล้วกันจนถึงคู่ห้าทุ่มที่เพิ่ง ฟัดกันนัวเนียกันจนจบเพิ่งตะกี้นะครับ ก็สรุปสั้นๆเลยครับ เมื่อวานเนี่ยสองคู่บาเลนนะครับแพ้แท็กเตอร์ เอฟ ซี จากอิหร่านไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับนี่คือนัดแรกนะครับเดี๋ยวไป เยือนกันต่อไปเย่ากันต่อ แล้วก็ จะสลับข้างกันละทีเนี้ยจะสลับบ้านกัน ก็คือเป็นนัดเย่านัดเยือนต่อไปเป็นนัดเยือนของ ของใครที่เป็นนัดเย่าในแมตช์นี้นะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่สองคู่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ตะกี้ สรุปไปแล้วนะครับแท็กเตอร์ได้เปรียบไปละ เอาชนะบาเลนในบ้านไปสองประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวไปเย่าที่แท็กเตอร์ เอฟ ซี ที่อิหร่านบ้าง ก็คาดว่าแท็กเตอร์น่าจะผ่านได้เพราะว่าเตะในบ้านตัวเองถ้าไม่มีพลิกล็อกกันขึ้นมา คู่ต่อไปนะครับอานุเซนนะครับจากจอร์แดนนะครับเปิดบ้านแพ้กับอันซาจาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจาก ยู เอ อี นะครับ นัดที่สองก็อันซาจาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันอุเซนบ้างนะครับ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า คู่ที่สามครับวันนี้นะครับเมื่อประมาณบ่ายสามตัวแทนจากไทยลีกเราไปเยือนซิดนีย์นะครับทูแบงคอก ไปเยือน สโมสรซิดนีย์จากออสเตรเลียนะครับเสมอกันสองประตูต่อสองครับ ทีนี้ทูแบงคอกได้เปรียบแล้วจะกลับมาทันเดอร์โดมในอาทิตย์หน้า คู่ที่สามนะครับซานเฟเซ่นะครับ ไปเยือนนำดินจากเวียดนามถล่มนำดินไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ นำดินเนี่ย เป็น ก่อนหน้านี้ใช้นักเตะ ที่อะไรที่เชื้อชาติบราซิลที่มาแข่ง ทีมชาติ เวียดนามเนาะ ไม่มีตัวนี้อยู่ก็โดนถล่มเละเลยครับ สามประตูต่อศูนย์คาบ้านนะครับ เดี๋ยวกลับไปซานเฟเซ่ก็ไม่มีอะไรงานยากแล้วก็ถือว่าก้าวขาหนึ่งข้างเข้าไปรอ ในรอบแปดละ คู่ต่อไปนะครับ ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อันเวดานะครับ เปิดบ้านแพ้กับซาบับอันอาลีดูไบจาก ยู เอ อี ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ คาบ้านหลายคู่ครับ แมตช์แรกนี่คาบ้านหลายคู่มากเลย เอ่อ ยก ยกเว้น ยกเว้นซิดนีย์นะครับ อืม เกือบเอาชนะทูแบงคอกได้แต่ก็กลับมาได้นะครับ ทูแบงคอกกลับมาได้ แต่คู่สุดท้ายเนี่ย อันวาคราน เอส ซี นะครับ จากกาตาร์เปิดบ้านเสมอกับอันทวรไปสองประตูต่อสองนะครับนะเดี๋ยวไปว่ากันที่อันอันทวรที่บ้านของซาอุอีกทีหนึ่ง ก็คาบ้านกัน สี่ สี่ทีมนะครับคาบ้านกันสี่ทีมว่าอย่างนั้น เออแล้วก็เสมอสองทีมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงนะครับ การท่าเรือต้อนรับการมาเยือนของชอนบุกฮุนไดจากเกาหลี สิบเก้านาฬิกานะครับ อ่าเปิด ใช้สนาม บี จี Stadium มั้ง สิบเก้านาฬิกาแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดทันเดอร์โดม เจอกับไลออนซิตี้เซเลอร์น่าจะเอาชนะไลออนได้นะครับแอดมินเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับนะ เชื่อว่าเมืองทองน่าจะเอาชนะได้นะครับนี่คือ ล่าสุดของฟุตบอล เอ ซี แอล ACL สอง นะครับผมในสไลด์ที่สองนะครับเผื่อมีใคร สนใจนะครับเป็นนัดเยือนนะครับเป็นนัดเยือนของวันนี้นะครับ แอดมินก็ใส่ใส่วันที่เวลาไว้แล้ว วันที่สิบแปดและสิบเก้าตรงกับวันอังคาร ที่สิบแปดถึงวันพุธ ที่สิบเก้ายันวันพฤหัสที่ยี่สิบนะครับ นั่นคือนัดเยือน ใครที่เป็นเจ้าบ้านนัดนี้ก็ไปเยือนในวันดังกล่าว cover ด้วยนาทีหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวใส่ผลใส่อะไรครบถ้วนแล้วก็ อาจจะเอาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นัดนี้ก็ เอานัดเหย้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับพบกันอีกทีก็วันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ